สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการหุ้มบังโคลนท้าย PCX-160 ให้เพื่อนๆชมนะครับแต่ก่อนไปชมนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งผมไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทันทีนะครับ โอเคครับวิธีการทำจะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับเริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆนะครับนำชิ้นงานไปทำการขัดกระดาษทรายเปิดผิวก่อนนะครับโดยใช้กระดาษทรายเบอร์ 80 ใช้วิธีการขัดน้ำนะครับ แต่ชิ้นงานชิ้นนี้ผมได้ทำการขัดเปิดผิวมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อขัดเปิดผิวเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ลักษณะผิวชิ้นงานเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆนำกระดาษกาวนะครับมาทำการแปะตรงบริเวณส่วนที่เราไม่ต้องการหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ ก็เหตุผลนะครับที่ผมต้องแปะกระดาษกาวตรงบริเวณส่วนที่ไม่ต้องการหุ้มผ้าคาร์บอนก่อนนะครับก็เพื่อที่จะป้องกันนะครับไม่ให้ตัวเรซินนะครับเข้าไปกองรวมด้านในซอกของชิ้นงานนะครับแล้วก็เป็นการแบ่งส่วนของชิ้นงานที่เราจะหุ้มผ้าได้อย่างชัดเจนด้วยนะครับโอเคครับเมื่อเพื่อนแปะกระดาษกาวเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนนะครับทำการทาเรซินชั้นกาวได้เลยนะครับโดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว 40 กรัมบวกกับ hard อีก 4-5 หยดนะครับโดยในการทาชั้นกาวนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำการทาบางๆนะครับโดยเริ่มทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการทาตรงบริเวณขอบของชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆค่อยขึ้นมาทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการทาเรซินชั้นกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆทำการทิ้งชิ้นงานไว้อีก 30-40 นาทีนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คเรซินชั้นกาวกันนะครับถ้าเรซินนะครับยังมีความเหนียวแต่ไม่ติดนิ้วนะครับก็แสดงว่าพร้อมเป็นกาวเพื่อนๆสามารถหุ้มผ้าคาร์บอนได้เลยนะครับโดยผ้าคาร์บอนที่ผมใช้หุ้มชิ้นงานนะครับก็จะเป็นผ้าคาร์บอนลาย2นะครับขนาดผ้า 50 x 50 เซนติเมตรนะครับ โอเคครับตรงบริเวณนี้นะครับผมจะทำการตัดผ้าแบ่งแยกออกจากกันนะครับแต่ก่อนที่จะตัดนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการแปะกระดาษกาวก่อนนะครับเพื่อกันผ้าแตกนะครับก็เหตุผลนะครับที่ผมตัดผ้าแบ่งแยกออกจากกันนะครับก็เพื่อที่จะต้องการให้ผ้าสามารถให้ตัวได้นะครับเมื่อผ้าสามารถให้ตัวได้นะครับเราก็จะสามารถกดผ้าเข้าไปในร่องลึกของชิ้นงานได้นั่นเองนะครับโอเคครับเมื่อเพื่อนๆทำการหุ้มผ้าคาร์บอนเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการแปะกระดาษกาวนะครับตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานให้รอบได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนนะครับทำการแปะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบของชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆทำการตัดผ้าส่วนเกินออกได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนทำการตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นที่1ได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว 50 กรัม บวกกับ hard อีก 5-6 หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่1นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำการทาบางๆเหมือนเดิมเลยนะครับ โดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบหรือมุมของชิ้นงานให้เสร็จก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เพื่อนๆค่อยขึ้นมาทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่1เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการทิ้งชิ้นงานไว้อีก 4-12 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คเรซินชั้นที่1กันนะครับ ก็ตอนนี้เรซินชั้นที่1แห้งสนิทนะครับ ในระหว่างที่ผมกำลังรอให้เรซินชั้นที่1แห้งนะครับ ผมก็ได้นำแผ่นพลาสติกนะครับเพื่อนๆมาทำการแปะตรงบริเวณขอบหรือสันมุมของชิ้นงานนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วนะครับกดลงไปนะครับ เพื่อต้องการให้ผ้าคาร์บอนแนบสนิทนะครับ เมื่อเรซินชั้นที่1แห้งสนิทนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถแกะแผ่นพลาสติกออกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆทำการแกะแผ่นพลาสติกออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่2ถึงชั้นที่7ต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว 50 กรัม บวกกับโมโนสไตรีน 2 กรัม บวกกับ hard อีก 5-6 หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่2ถึงชั้นที่7นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเว้นระยะเวลาห่างในการทาชั้นละ 1 ชั่วโมงนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำแบบนี้วนไปให้ครบ7ชั้นนะครับ เมื่อเพื่อนทาครบ7ชั้นเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก 7-24 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันชั้นที่7นะครับ โอเคครับเพื่อนๆในขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการทาเรซินครบทั้งหมด7ชั้นเรียบร้อยนะครับ ก็เรซินแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการแกะกระดาษกาวนะครับ ตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานออกทั้งหมดได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนแกะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะทำการแปะกระดาษกาวนะครับ ตรงบริเวณขอบด้านบนของชิ้นงานก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะทำการแบ่งส่วนนะครับ แล้วก็จะทำการตัดเจียผ้าและเรซินส่วนเกินออกในทีเดียวกันเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการแปะกระดาษกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนนะครับทำการตัดเจียผ้าและเรซินส่วนเกินออกทั้งหมดได้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการตัดเจียและเจาะรูชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนนะครับนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับต่อจากนั้นนะครับก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เมื่อเพื่อนทำความสะอาดชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้ตรงบริเวณขอบของชิ้นงานนะครับได้เรียบเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนำสเปรย์สีดำมาพ่นลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับ ในการพ่นสเปรย์สีดำนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการพ่นบางๆนะครับโดยเริ่มพ่นไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานก่อนนะครับต่อจากนั้นนะครับเพื่อนๆค่อยขึ้นมาพ่นตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการพ่นสเปรย์สีดำเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทิ้งสีดำไว้ให้แห้งสนิทนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะมาเช็คสีดำกันนะครับก็ตอนนี้นะครับสีดำแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆทำการขัดกระดาษทรายลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำนะครับกระดาษทรายที่ใช้ขัดนะครับก็จะมีเบอร์100 320แล้วก็เบอร์1000นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไล่ขัดจากเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการไล่ขัดกระดาษทรายเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆนะครับนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับต่อจากนั้นนะครับก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับและขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ในการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการพ่นบางๆ 1-2 รอบนะครับโดยแต่ละรอบนะครับให้เพื่อนๆเว้นระยะเวลาห่างในการพ่นนะครับรอบละ10 นาทีนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการพ่นครบ2รอบเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนทิ้งชิ้นงานไว้อีก 7-24 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่แลกเกอร์แห้งสนิทเรียบร้อยนะครับผมก็นำชิ้นงานไปทำการขัดชักเงาอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการหุ้มคาร์บอนแท้บังโคลนหลัง PCX-160 นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการหุ้มบังโคลนหลังรุ่นนี้อยู่นะครับก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งผมไว้ด้วยนะครับเพื่อว่าเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทันทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณครับ